เอาขยับมาใกล้ๆครับ อันนี้ที่เท่าไหร่แล้วครับท่านผู้ชม นี่ออกไปไหนไม่ได้ครับฝนเริ่มจะตกแล้วครับวันนี้วันที่หกกรกฎาคมครับหกสี่แล้วครับท่านผู้ชม ก็ไปไหนไม่ได้ครับต้อง มีงานทำอยู่ที่บ้านครับวันนี้ครับก็เก็บรายละเอียดครับมีอะไรบ้างนะท่านผู้ชม วันนี้เรามี <laughs> รองเท้าใส่ไว้ใส่ไว้ครับ ช่วงฤดูฝนเราต้องดูแลเขาครับ ว่า พื้นเขาโดนน้ำเขาจะ เขาจะอ้าออกนะครับ พื้นโดนน้ำก็ต้องนี่ครับวันนี้สามคู่ครับท่านผู้ชม วันนี้ไล่ไล่ ไล่เก็บมาได้สามคู่ครับเรามาดูกันครับว่าเราจะทำกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราก็มา ว่ากันครับว่าทำอะไรเดี๋ยวผมขอ ใช้นี่ครับ ไมโครโฟน ของโมย่าครับ ไม่ลอยเดี๋ยวเราติดตั้งไมโครโฟนกันครับ ติดตั้งไมโครโฟนผมไม่ได้ใช้นานครับไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนครับ ไอตัวนี้น่าจะ ตัวนี้น่าจะเสียบกับตัวเราเองครับเดี๋ยวเปิดดูกันครับ บางครั้งมันถ้าไม่เปิดมันชอบทรยศครับ จากตัวนี้ได้หรือเปล่าแบตเตอรี่มีหรือเปล่า โอเคครับแบตเตอรี่ขึ้น มันต้องขยับทั้งสองครั้งนะครับถ้าขยับครั้งเดียวไม่รู้ว่าไฟเขามีหรือเปล่านะครับ นี่ ได้ไหมครับ อืมได้ครับเนาะ ไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะติดกับกล้องนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะติดเพราะมันมีไม่ได้ใช้นานเลยครับ แล้วก็จะมีโมย่าตัวนี้อีกครับ ตัวนี้ไว้สำรองครับแบบสายนะครับนี่ข้อเสียเขาว่าเวลาเราเผลอเลอแล้ว เราลุกไปนู่นไปนี่ ดึงสายไปนี่ โทรศัพท์มือถือล้มเลยแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเราตั้งกล้องครับ อันนี้ก็เป็นสำรองครับท่านผู้ชมเราเราเวลาทำ YouTube ก็ต้องมีสำรองแบบนี้ครับ สำรองไว้ใช้ครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งกันครับ เจ้าตัวนี้ใส่กับเครื่องเนาะ ตัวนี้ใส่กับนี่นะครับ ใส่กับตัวเราเอง แล้วก็ วันนี้ก็ แต่งตัวก่อนครับ ว่าเราจะวันนี้เราจะซ่อม รองเท้าอย่างไรนะครับ ต้องใส่ใส่ด้านใน <laughs> วันนี้การการเตรียมตัวก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมเจ้าตัวนี้ครับ นี่ ต้องเอานี่รัดไว้ครับไม่อย่างนั้นหายครับ จากตรงนี้ก็ต้องไปใส่กับ รูตรงไหนเอ่ยนี่ ผมว่าน่าจะ อ่า มันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้อันนี้เป็นสองข้อเลย อันนี้มันเป็น สามนะครับ อันนี้เป็นสามไม่ต้องเข้ามือถือครับ ไม่ได้ใช้บ่อยนี่ลืมเลยครับ อ่าต้องใส่รูนี้ครับรูสองนี่แหละ เสร็จแล้วก็มาเสียบไว้ตรง เจ้าตัวนี้ครับ ขามือถือนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองไมโครโฟนกันครับ เดี๋ยวต้องปิดตัวนี้ก่อนครับ ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนไมโครโฟนไมลอยโมย่า ว่าเสียงเข้าหรือเปล่า test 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 ฮัลโหลฮัลโหล bye bye <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ไม่ต้องซีเรียสครับวันนี้เรา ทำงานเบาๆครับ เอาละครับเราก็ หยอกล้อกับผู้ชมมา พอสมควรครับเราก็จะมาทำงานกันแล้วครับ วันนี้เราจะ นี่ครับ อันสิ่งที่เราจะทำวันนี้ครับ นี่ครับไอ้เจ้าตัวนี้ตัวนี้มันหลุดไปครับ ถ้าหลุดก็ต้องไล่ครับไล่บี้บี้ดูครับว่าตรงเจ้าตัวไหนมันหลุดบ้างก็ต้องใส่กาวแล้วครับอ่านี่นะครับ เสร็จแล้วก็มาไล่ดูครับ ไล่ดูไล่ดู ว่า กาวไปอย่างไร จากตัวนี้ก็ผ่านไปครับ เรามาดูเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็จะนี่ครับ ตัวนี้มันอ้าครับเนี่ยครับมันอ้าเนี่ยอ้าตัวนี้ครับ อัดกาวครับอัดกาว ไล่ดูทุกตัวครับ อ่าตัวนี้มีครับตัวนี้เยอะ <laughs> โอ้โหเยอะครับนำจุด จากตัวนี้เยอะ อาการเยอะ แล้วก็โอ้เยอะครับ มันชอบอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมมันกาวมันชอบหลุดอย่างนี้โอ้โหนี่เยอะแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ เราไล่ซ่อมไล่ซ่อม เดี๋ยวเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้ มีอะไรบ้าง อ๋อเจ้าตัวนี้ด้านหน้านี่ครับท่านผู้ชมด้านหน้าตัวนี้ ไล่ตัวนี้ นี่เป็นหรือเปล่าโอ้นี่เยอะ <laughs> เอาไหม เออ ได้ผ่าน เรามาดูตัวนี้ตัวนี้เป็นไหม ตัวนี้เป็นไหมมันก็ไล่ดูครับไล่ดู ไล่เก็บรายละเอียดดูนี่มีครับในด้านด้านหน้านี่ตัวนี้เป็นครับ อ่ะเสร็จแล้วแล้วก็ ต่อไปแล้วก็มา ใส่ถุงมือครับ เพราะว่า ผมไม่ชอบกาวติดมือครับติดมือผมไม่ชอบเลยครับ มาดูเครื่องมือผมครับเนี่ยครับ เนี่ยเครื่องมือก็อยู่ตรงนี้แหละครับมีอะไรบ้างดูครับ แล้วก็ หามา ที่จะซ่อม จัดตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งครับ ใส่ถุงมือสักครู่ นี่ก็คือได้ กาวมาแล้วครับนี่ได้กาวมาซื้อไม่เยอะครับประมาณห้าสิบบาทพอครับ ก็ใช้ได้นานอยู่ครับท่านผู้ชมเราไม่เราเป็นมือสมัครเล่นนะครับซ่อมเองที่บ้านนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรองเท้าตัวเองบ้าง รองเท้าของ ลูกหลานบ้างนะครับ อันนี้ปรับ เราเอามุมกล้องมาด้านนี้เนาะ อ่ะ สว่างไหมเอออย่างนี้มุมนี้สว่างดี มุมนี้สว่างดีหน่อย ตอนนั้นจะเอาตูบนอนตรงนั้น <laughs> นั่นลูกน้องผมครับลูกน้องผม <laughs> ลูกน้องนะนอนในกรงครับ อ้าวมันอยู่ตรงไหนเออตอนนี้ อ่าใส่เข้าไปครับ เราคิดว่าคงจะไม่ตัดคลิปนะครับเพราะว่า ต้องใช้เวลานานครับพวกนี้ครับ ทาทิ้งไว้ประมาณสักเต็มที่ก็อากาศเย็นๆแบบนี้ก็ สิบนาทีขึ้นแล้วท่านท่านผู้ชม อากาศมันไม่ร้อนครับวันนี้นะอากาศเย็นสบายแต่ทีนี้ไปออกไปไหนไม่ได้ครับ อ้าว จากตัวนี้ก็ วางไว้ให้รอให้เขาแห้งครับ เดี๋ยวเอาฝาปิดก่อนครับเพราะว่ากาวจะแห้ง จากนี้มีไหม อ่า เทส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 ดูครับเอาผ่านไม่มี ไปเลย ไปดูจากตัวนี้ จากตัวนี้เป็นอะไรบ้างอ๋อมีครับนี่มีมี นี่โอ้โหเดี๋ยวท่านผู้ชมดูครับ ตัวนี้เสียท่าอาการเขาก็ เยอะเหมือนกันครับหนักครับตัวนี้หนักครับ ตัวนี้หนักมากครับ โอ้เยอะครับตัวนี้เยอะ อ้าว ลอกออกพอสมควรครับ จากตรงนี้ครับ เยอะเหมือนกันครับตัวนี้นะฮะ ข้างในเป็นอะไรบ้าง ตรงนี้ก่อนครับเอาตรงตรงนี้ก่อน <laughs> อ้าวใส่เข้าไป ส่วนมากกาวพวกนี้ก็ผมว่ามันไม่ค่อยจะทนเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม เต็มที่ก็ประมาณสัก สักครึ่งปีนะครับ ผมว่ากาวพวกนี้นะครับ ดูครับดู ข้างในครับ ผมก็อยากได้ซื้อกาวที่เขาใช้ทารองเท้าทนๆนะครับ ผมก็ยังหาไม่ได้ครับแต่พวกนี้ผมก็หาร้านในวัสดุก่อสร้างนี่แหละครับ กาวพวกนี้นะครับ เท่าที่หาได้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้โอ้โหอาการหนักมากครับ ต้องใช้พัดลมหนึ่งตัวครับไว้เป่า กลิ่นพวกกาวออกกาวกลิ่นกาวนี่เหม็นมากครับ ถ้าเราสูบดมเยอะๆเนี่ยผมเป็นหวัดเลยแล้วครับ แต่พอดีว่ามีพัดลมเป่าด้านนู้นครับ ทาเข้าไป เสร็จแล้วเราก็มาทาสองด้านนะครับท่านผู้ชม ทาทั้งสองด้านเลยครับ ด้านหน้าก่อนครับ แต่เราถ้าทำทำเองก็ดีครับเพราะว่า เดี๋ยวสักครู่เราก็ได้ใช้แล้วครับ แต่ถ้าเราไปไปจ้าง ช่างเขาทำนี่รองเท้าของเขาเยอะนะครับท่านผู้ชม บางครั้งมันไม่เสร็จง่ายๆนะครับเราไปบางครั้งเราเที่ยวไปดูบอกว่าเสร็จได้ยังบางครั้งก็เขาก็ยังไม่เสร็จนะครับ อย่างเก่งก็ประมาณสักสามเที่ยวถึงจะได้รองเท้ามานะครับถ้าไปให้ร้านเขาเขาซ่อมนะครับรองเท้าช่างเขาซ่อมเยอะครับ นี่ก็ต้องใส่เอาตะปูนี่ใส่ไว้ครับ นี่ครับไม่ให้เขาติดกันนะครับให้เขาแบบ ให้ลมเขาระบายแล้วก็ทีนี้เราก็จะมา ปิดอีกทีนะครับ ทำแค่เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปไล่ไล่เก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวอันไหนที่เขายังไม่ดีเราก็ไล่เก็บรายละเอียดเอาครับ จากตัวนี้ก็ นี่ครับ นี่ฟองน้ำแบบนี้ เสียดายไหมครับซื้อใหม่ก็ ไม่พอจะซื้อนะครับ รองเท้าสมัยนี้ราคาเขาแพงมากครับท่านผู้ชม ไอ้เจ้าคู่นี้ผมซื้อมาก็ประมาณห้าร้อยแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ยิ่งยุคนี้สมัยนี้เงินห้าร้อยเนี่ยโอ้โห หายากครับ
เจ้าได้ยินเสียงมันอยู่
โอ้
ได้ยินเสียงมันอยู่
เจ้าตูบร้องแล้วครับเจ้าตูบร้องแล้วครับ
ไอ้เก่งเลยไอ้
<laughs> พอดี คุณลุงมาเที่ยวครับคุณลุงมา <laughs> คุณลุงมา เที่ยวเที่ยวหาเจ้าตูบครับ ดูครับอ่าดูเจ้าตูบครับเลยครับอยู่ในกรงครับ
โน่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 เออเออปุ่ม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  แป๊บอยู่อีก นี่แน่นี่แน่ ทับนี่ทับนี่ทับนี่
มันหาลุงหาลุงที่เจ้าแล้วลุงที่ลุงทีน่ะ
เจ้าได้ยินเสียงแล้วถึงมาหา
ลุงทีลุงทีมันอ๋อมันติดลุงมาหักลุงทีแต่ไอ้ตัวนี้
ซ่อมปั๊มน้ำล่างเลยโซ เอาไปขายซื้อยาบ้าหมด
ฮะ
แย่เขียนนะ
ซ่อมอย่างเจ้า
ก็ ซ่อมเลยนะซ่อมปั๊มน้ำล่างเลยโซ่
โอ้
ต่อทะเบียนรถ
ป้าโธ่
ซื้อยามาหมดนี่เนาะ
เนาะ
นี่เนาะเขียนนี่เนาะ
เออ
ซื้อยาบ้าหมด
เสียหมา
ยาหมา
อืม
ยาหมา ยาหมามา
มันจังขี้ลืมผมก็ต้องเขียนแค่นั้นนะครับ
เอ อ
ผมต้องยอมนั่นแหละขนาดเขียนเนี่ยผมก็ยังลืมพอครับ
นี่แต่ว่าอ่านซื้อยาหมา
ยาหมา
ยาหมาหอหมออ่านี่มันมา
เออมาเขียนผิดกันนั่น
เออนี่นี่
เข้าใจอยู่คนเดียวกัน
อืม
เออ
ยามาหมด
อย่าฆ่าอย่าฆ่าหมดหุ้ย
นะ
อย่าฆ่าหมด
อย่านี่มาฆ่าละยามา
เออ เออมาเออหมอ
พออีแหกถึงว่ายามา
<laughs> อย่าฆ่าหมด โอ้มันเท่าแล้ว
ยาฆ่าต้องไอ้
ไม่เอก
เออฆ่ามันต้องนี่ถูกแล้วมันไอ้นี่กะ
อืม
พอละครั้งพอยักกะ
อืม
นี่มอมา
<laughs> จะมาเขียนพิษแล้วก็เป็นเรื่องอะไรแบบนี้
เออว่า
พอคนคอคนเดียวเข้าใจคนเดียว
แต่ว่าหน้าแห่อาอากันที่เนี่ยเรียกกระดานไปใส่แว่นนะ
เออ เออขนาดตาทีนะ
เงี้ยเหรอ
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บครับ
ข้ามต้องข้ามก็ต้องสวยเอกกันนี่มาโต
เก็บ อืม <laughs> ยามห้าหมด
ไอ้ว่าจะนอนก็ได้นอนได้นะนอนได้นะก็ได้นะ
อ่ะครับ นี่โอ้อันนี้อาการเยอะครับอาการเยอะมากเอ้ามาดูกันครับต่อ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 คลิป ไม่ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดคลิปนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าการซ่อมนี่มันใช้เวลายาวนานเหมือนกันครับ เอาใส่เข้าไป มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาไล่ไล่เก็บเอาครับ โอ้ท่านผู้ชมนี่ก็หายไปแล้วครับนี่ ไม่รู้หายไปไหนครับเอาอะไรมาเติมนี่ <laughs> หายไปแล้วครับ ต้องหาสีดำมาเติมอ๋อเอาซ่อมไปก่อนค่อยว่ากัน อันไหนหายก็เราก็ซ่อมเติม หายไปแล้วครับ <laughs> ซ่อมไปครับซ่อมไป แต่ส่วนมากพื้นมันไม่ค่อยทนเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเป็นพวกนี่แหละครับข้างบนนี่ผ้าตรงนี้แบบผ้าแบบนี้ทนครับ รองเท้าประเภทนี้นะครับ ผมก็เอาไปใส่เดินแล้วครับท่านผู้ชม นี่ผมเอาซ่อมนะครับอุดอย่างนี้ไม่ไม่เหมือนกันครับผมนั่นก็หมดหายไปแล้ว แล้วก็ซ่อมให้มันเท่าๆกันครับ ตัวนี้เป็นไหมครับตัวนี้มีครับเดี๋ยวก่อนครับผมไล่ไล่ไล่ดูเก็บรายละเอียดก่อนครับ ว่าเขาหลุดตรงไหนบ้าง จะได้ซ่อมครั้งเดียวให้เสร็จครับเพราะว่าเราไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ครับ ออกมาเยอะๆเอา เอา ถือว่า ขั้นตอนนี้ก็เสร็จไปปิดแล้วครับ ปิดแล้วทีนี้เราก็ไปดูเจ้าตัวนี้ครับแต่ตัวนี้มันก็แห้งพอดีครับท่านผู้ชมนี่ครับ เราก็มาไล่ กดกดกดลงครับไล่ไล่กดลง อ่าเช็คดูว่าเรียบร้อยไหม อืม รองเท้าพวกนี้นะครับท่านผู้ชม เวลาเราจะล้างรองเท้านะครับเราอย่าเอารองเท้าไปแช่น้ำนะครับเพราะว่ากาวเขาเขาไม่ทนเท่าไหร่นะครับ ข้างเกิดเราแช่ปุ๊บข้างในนี่มันก็จะกาวหลุดหมดเลยครับ ก็ความสะอาดเหรอครับแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดน้ำเนี่ยครับ หมาดๆนะครับ เช็ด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 สักสองสามรอบเขาก็จะสะอาดแล้วนะครับ แล้วพวกถ้ามันถ้ามันไม่ไม่เป็นขี้โคลนก็ต้องใช้ ใช้ผ้าเช็ดก็ได้ครับนี่มันเป็นมันมันมันไม่ได้สกปรกอะไรมากมายนะครับ ที่ที่เราเอาไปวิ่งไปเดินเล่นเนี่ยนะครับมันก็เป็นแค่ฝุ่นนะครับผ้าเช็ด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  ทำความสะอาด เอาสิ่งสกปรกฝุ่นออกก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับท่านผู้ชม อย่าอย่าเอาไปซักแบบ แช่น้ำ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ได้ผมว่าไม่ทานนะครับ สมัยก่อนผมเคยเป็นตอนหลังๆผมไม่ทำแล้วผมใช้เช็ดเอาครับ เวลาเรามา บ้านนะครับเราไปเดินนะครับเราก็ถ้าครั้งนี้ตอนนี้มันไม่ไม่ไม่เปื้อนเปื้อนนะครับเราก็ เอาก๊อกน้ำนะครับราดตรงนี้แล้วก็มือลูบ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 อย่างนี้หรือเอาแปรงขัดขัดขัดก็ได้เอาฝุ่นเอาพวก หินทรายมันออกนะครับ ก็ถือว่าสะอาดแล้วนะครับ นี่เจ้าตัวนี้เป็นหรือเปล่าเจ้าตัวนี้ก็ <laughs> คุณน้ามาเที่ยวหา <laughs> นี่ถือว่าผ่านครับ สำเร็จ เจ้าตัวนี้ก็ เจ้าตัวนี้ก็ แห้งพอดีไหม อากาศเย็นอากาศเย็นตัวนี้ยังไม่ดีแห้งดีครับเดี๋ยวรออีกสักประมาณสักสิบนาทีเจ้าตัวนี้นะ ตัวนี้อาการหนักครับเดี๋ยวเราปิดตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมาไล่ดูว่าด้านนี้เป็นไหมก็ ก็อัดกาวเข้าไปใหม่ครับ อัดตัวนี้เข้าไปก่อนครับให้มันสำเร็จก่อนนะครับเจ้าตัวนี้เป็นอาการหนักครับ จากตัวนี้อาการหนักไหม คู่นี้พอสมควรครับต้องรอเวลาให้เขาแห้งครับ ตัวนี้นะไอ้สีเขียวนี่นะ จากตัวนี้ผ่านไหมจากนี้ผ่านครับ ผ่านหรือเปล่าเอาผ่านกดเลยครับ กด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  อืม แต่จะต้องมาไล่เก็บตัวนี้ครับเดี๋ยวต้องหาพวกไอ้ดำๆนี่มาใส่ครับ ตัวนี้กดเข้าไปเลยครับ ใช้ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับเจ้าคู่ตัวนี้ ถือว่า ก็ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่แล้วครับโอ้โหเกือบยี่สิบนาทีนะครับถ้ารวมแล้วนะครับ <laughs> แล้วครับคลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับในการซ่อมรองเท้าและเล็กน้อยที่บ้านนะครับซ่อมเองนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ